ทหารกูรข่า นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แม้แต่กองทัพอังกฤษยังต้องยกนิ้วให้ ทหารกูรข่า ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบที่ดุดัน โหด ห้าวหาญ และแข็งแกร่งที่สุดในโลก มีทักษะในการรบยอดเยี่ยม ทั้งจงรักภักดี คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้อังกฤษอยากให้ทหารกูรข่าเหล่านี้มาเป็นกำลัง บริษัทอินเดียตะวันตกของอังกฤษ ในยุคที่อังกฤษทำการค้าควบคู่กับการขับไล่อาณานิคม กระทั่งทุกวันนี้ ที่หมดยุคไล่อาณานิคม ทหารกูรข่าก็ยังประจำการอยู่ในกองทัพอังกฤษ นับเป็นเวลาแล้วก็กว่า สองร้อย ปี ทหารกูรข่ามีที่มาจากเมืองกูรข่าในเนปาล พวกเขาประกอบด้วยหลายชาติพันธุ์ เช่นชาวคา ชาวกูรุง ชาวมากา รวมทั้งชาวฮินดูวรรณะสูง ขึ้นชื่อเรื่องความเก่งกาจ มาตั้งแต่สมัยที่บริษัทอินเดียตะวันออก มีบทบาทอยู่ในอนุทวีป พวกเขามีมีดกรุกลีเป็นอาวุธประจำกาย แม้ไม่ไวเท่ากระสุนจากปลายกระบอกปืน แต่ความแม่นยำเรียกได้ว่าไม่แพ้กัน พอมีดกรุกลีปิดชีพศัตรูมานักต่อนักแล้ว กระทั่งกลายเป็นตาสัญลักษณ์ของทหารกูรข่าที่มีมีดกรุกลีไขว้กัน ต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เกิดสงครามแองโกเนปาล ระหว่างกองทัพกูรข่ากับกองกำลังของ อี ไอ ซี เพราะทั้งสองฝ่ายต่างต้องการขยายอำนาจ ไปยังเทือกเขาทางเหนือของอินเดีย สงครามครั้งนี้กินเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ฝ่ายอังกฤษเสียกองกำลังและงบประมาณไปไม่น้อย แต่ท้ายที่สุดก็เอาชนะกองทัพกูรข่าไปได้ ด้วยความเหนือกว่าด้านทรัพยากรและกำลังพล สงครามจบลงด้วยสนธิสัญญาซาเกาลี ลงนามวันที่ สี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก มีข้อสัญญาที่ระบุให้ผู้ปกครองเนปาลต้องยกดินแดนให้ราวกึ่งหนึ่งของอาณาจักร และยินยอมให้ปรินติสมีอำนาจชี้นำทางการเมืองในกามาทุ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเนปาลด้วย ทักษะการรบของทหารกูรข่าในสงครามแองโกเนปาลทำให้อังกฤษประทับใจถึงขั้นเปิดรับนักรบกูรข่ามาประจำการในกองทัพ อี ไอ ซี ในอินเดีย และออกรบในฐานะกองทัพ อี ไอ ซี ปฏิบัติการในสงครามครั้งสำคัญ อย่างเช่นสงครามพินดารี ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยส สิบแปด สงครามซิก ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งเมื่อครั้งเกิดกบฏอินเดีย กบฏชีปอย ในอินเดีย ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด กบฏอินเดียครั้งนี้มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ เพราะเป็นปัจจัยที่ทำให้อังกฤษลุกคืบเข้ายึดครองอินเดียภายใต้ปิติราช ยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อ อี ไอ ซี เลิกกิจการในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ทหารกูรข่าก็ไปสังกัดภายใต้กองทัพบริติชอินเดีย ออกรบในดินแดนพ้นทะเล ทั้งในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เมื่ออินเดียได้รับเอกราช ทหารกูรข่าบางกองร้อยย้ายไปสังกัดกองทัพบริติช ขณะที่กองร้อยเลือกไปสังกัดกองทัพอินเดีย ทหารกูรข่าไม่ได้เป็นแค่นักรบในตำนาน เพราะทุกวันนี้พวกเขาก็ยังคงสืบทอดความเก่งกาจ ความแกร่ง และความดุดัน จากนักรบรุ่นก่อนๆ กองทัพบริติชยังคงมีทหารกูรข่าหลายพันนาย และมีทหารกูรข่าอีกหลายหมื่นนาย ประจำการในกองทัพอินเดีย หากใครมีโอกาสไปที่เมืองวินเชสเตอร์ ในมณฑลเฮมเชียร์ ประเทศอังกฤษ ที่นั่นมีพิพิธภัณฑ์กูรข่าตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของพวกเขา ที่สละชีวิตออกรบเพื่อกองทัพบริติชมาหลายร้อยปี